ก็สวัสดีชาว ยูทูบ ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับจ๊อดรถไถซิ่งครับ โอ้วันนี้เรามา หว่านข้าวมะลิร้อยหนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้าครับวันนี้ ไถแล้วก็ปั่นหวานแล้วครับไอ้ไถไอ้หวานแล้วก็ปั่นตามตูดแล้วครับนี่ ไม่รีรอครับ หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนโปรยปลายครับปั่นกำลังดีแล้วครับนี่ ฝุ่นไม่มีแล้วครับนี่ แบบนิ่มๆครับนี่รอบเดียวผ่านเลยครับนี่ไม่ต้องซ้ำครับนี่ แบบเนียนๆเลยพี่น้องดู นี่ครับเนียนๆเลยครับนี่รอบเดียวนะครับนี่ ปั่น รอบห้าร้อยสี่สิบครับเกียร์หนึ่งครับ กลงอาจจะเบลอๆหน่อย <coughs> ใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย ดีครับแดดไม่มีครับมันมีช่วงใกล้เสร็จนิดหน่อยครับ ถ้าฝนไม่ตกมารู้เรื่องครับก้อนดินโอ้โหโคตรใหญ่ครับพี่น้องรถเหยียบไม่แตกครับ ดีนะครับฝนตกมาให้ครับ เมื่อคืน บอกว่ากะว่าจะ เมื่อวานแต่เช้าครับ ลงเดินเดินไปดูแล้วมัน ติดรองเท้าครับบาดไม่ได้ครับ เลยเราใช้สายออกมาพอดีนะครับเนี่ย ครับวันนี้เจ้าเจ้า แอล สามสี่ บ้าพลังนะครับ จัดเลยวันนี้แปดไร่เบาๆครับ โรตารี่เราใช้ ฟันเก่ามาเชื่อมฟันนะครับเอา ไปซื้อฟันเก่าต่อเข้ามาแล้วก็มาเชื่อมใส่ฟันที่มันติดกับตัวมันนะครับ ตีดินดีไปครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ ผมต่อฟันนะครับนี่ ฟันมันกุดๆเนี่ยมันจะหมดแล้วเลยไปเอาฟันเก่าเขามา ตัดตรงไอ้ที่ใส่น็อตออกแล้วก็เอาตรงปลายๆมันเชื่อมต่อใช้ดีมากเลยพี่น้อง มีคนถามเลยครับว่ามันจะหักไหมเวลาจะดินแข็งมันไม่หักนะครับอยู่ที่เราเชื่อมนะครับ อยู่ที่เราเชื่อมอยู่ที่เราตัดด้วยเวลาเราตัดก็ตัดไอ้ตรงที่มันปลายแหลมๆทิ้งนะครับ ดินแข็งไม่ว่าแต่รถไหนมันเอ้ยไม่ว่าแต่โรตารี่ใบใหม่มันก็เตะหักเหมือนกันนะครับ ไอ้นี่ไถไม่เข้าแล้วเราไปปั่นนะอันนั้นมีสิทธิ์หักนะครับ ถ้าดินแข็งแต่ไถไปแล้วอ่ะไม่มีปัญหาครับตีอยู่เลยครับ เร่งรอบเครื่องมันได้ครับ ไปโดนตอก็ไม่เหลือเลย หักหมดแล้ว อันนี้เราใช้ผานผานสี่ระเบิดไว้เลยสมัยแรงๆครับ เมื่อจะพรวนอีกรอบนึงก็เสียดายน้ำมันนะครับ น้ำมันแพงครับ ดินเราไถไปสวยแล้วหญ้าก็ไม่มีครับไปปั่นเลยครับ ลดต้นทุนหน่อยครับ เร่งรอบเครื่องได้แล้วมีปัญหาพลิกจุยครับเนี่ย ก็ดอกเหยียบแรงเหมือนกันนะ <laughs> อีกรอยเดียวเท่านั้นครับแล้วผมจะคนเก็บค่านะครับต้องสลับกันครับ ถ้าเราเหยียบคันเร่งได้รอบมันก็ละเอียดดีนะครับดิน ถ้าเราไปขับช้าๆโรตารี่มันก็จะหมุนช้านะ ตอนมาไถเปรฝั่งทางโน้นก็เจอนกไอ้นั่นครับนกเตาแวดครับลูกสามตัวครับ เราถ้าเร่งรอบเครื่องได้ไม่มีปัญหาเลย โรตารี่มันได้รอบเนี่ยโอ้ยละเอียดจิ๊บเลยครับพี่น้อง แต่พยายามไถให้มันมันเหลือเยอะครับไถให้มันเข้าดีๆครับโอ้โห ปั่นรอบหนึ่งรู้เรื่องครับ โอ้เหยียบจำมิดเลยเลย แดดมาแล้วครับ ครับละเอียดลีมากเลยครับ รอบเดียวนะครับเนี่ย ปั่นรอบเดียวพอ ปั่นหลายรอบมันก็ไม่เกี่ยวกับข้าวมันมันอยู่กับข้าวเราเลยอยู่กับดินเราเลยถ้าดินเราไถลึกมันก็ ปั่นได้ดีนะครับ ถ้าเหยียบรอบได้ครับเนี่ยดินกระจายครับเนี่ยดู อันนี้เหยียบเกือบสุดเลยนะครับเนี่ยคันเร่ง นี่มันช้าๆในเกณฑ์หนึ่งนะครับเนี่ย รถเรามีท่อพักมีอะไรเหยียบแรงได้ครับไม่มีปัญหาไอ้พวกที่มันมีไม่มีท่อพักเนี่ยโอ้ยไม่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย เครื่องเต็มพังครับแบบนั้น นี่รถเดิมๆโรงงานครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมา ใส่แค่มันเครื่องก็พร้อมใช้งานเลย แต่ผมเคยใส่ท่อท่อไอ้ท่อแบบไม่มีท่อพักรอบหนึ่งโอ้โหสงสารรถมาครับ รอบมันมาไวครับแต่ว่าเครื่องเราจะพังครับ เดิมๆก็ดีครับเนี่ย แล้วก้อนดินนี่ถ้า ถ้าฝนไม่ตกมานี่คงรู้นะครับเอวไปหมดนะ อีกร้อยเดียวครับเนี่ยจะได้ทำการไล่มุมแล้ว แล้วถ้าไถได้ลึกๆนี่รถมันไม่ค่อยบอบนะมันแค่เปลืองเชื้อเพลิงแต่ว่า มันไม่โรตารี่งานมันก็ไม่หนักนะ อีกรอบเดียวครับจบ ถ้าปั่นสองรอบมันก็ต้องใส่เกียร์สองนะถ้าเกียร์หนึ่งก็สองรอบทั้งวันแหละนาขนาดนี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องจ๊อดรถไถซิ่งเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวครับ